สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องของวรดาทุกท่านนะคะ พบกันวันนี้เป็นวันเสาร์นะคะ เป็นคลิปที่สองนะคะ คลิปที่หนึ่งก็ผ่านไปแล้ววรดาก็รีวิวสินค้ามาใหม่ให้แม่ๆไปแล้วนะคะ คลิปที่หนึ่งนะคะ วันนี้วันเสาร์นะคะ วันเสาร์ก็โอกาสดีวันดีนะคะ เป็นวันเสาร์อาทิตย์แม่กี่ทอก็มานำสินค้ามาให้นะคะ แต่ช่วงนี้ทำถนนอยู่ถนนผ้าคามก็แม่กี่ทอก็ไม่ค่อยเยอะคนเดินก็ไม่ค่อยมีนะคะ แต่เราก็ยังมีสินค้ามานำเสนอ ให้พ่อแม่พี่น้องเรื่อยๆในราคาดีและราคามิตรภาพนะคะ วันนี้เราก็จะมาเหมือนเดิมนะคะวรดากัญญามาเหมือนเดิมเนาะ มาเหมือนเดิมมาได้ผ้าซิ่นนะคะ สวยๆมาให้พ่อแม่กิจพ่อแม่นะคะ วันนี้เราก็มีสินค้ามานำเสนอให้ท่านนะคะ สินค้าของเราวันนี้คลิปนี้จะเป็นสินค้าแค่นี้คำว่าผ้าดักแด้ใยไหมมันก็เหมือนเนื้อมันคล้ายๆผ้าไหมนะคะเลยเรียกว่าผ้าดักแด้ใยไหมเนาะ ปกติวรดาก็บอกแต่ผ้าดักแด้ดักแด้นะคะ จริงๆแล้วผ้าตัวนี้เป็นผ้าดักแด้ใยไหมมันก็เหมือนเป็นผ้าไหมนะคะ แต่มันจะเป็นรองลงมานิดหน่อยเนาะคะวันนี้เราได้ผืนเดี่ยวสีสวยสวยมากนะคะ จากผ้าเกรดเอสวยงามแต่วรดาจะมาขายในราคาพิเศษนะคะ เพียงผืนละห้าร้อยห้าสิบเท่านั้น วันนี้จัดโปรนะคะจากผืนละเจ็ดร้อยจัดโปรผืนละห้าร้อยห้าสิบนะคะแม่แม่ท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะ สินค้าเราสวยงามมากนะคะ สวยลายพิเศษลายที่หายากนะคะวรดาจะยกให้ท่านเลยนะคะ เพื่อเป็นการให้ท่านได้เลือกสินค้าดีๆงามๆนะคะ อันนี้เป็นสอดหลองนะคะเนี่ยค่ะ ท่านดูดีๆ สีสวยหวานงามมากนะคะ สอดหลองลายสวยนะคะ ท่านดูดีๆนะคะ งามมากนะคะ สีงามนะคะ เราไปตัดเป็นกระโปรงเป็นกางเกงก็ได้นะคะ แบบนี้สวยนะคะวรดายกให้ท่านเลยนะคะ number หนึ่งเนาะ โอ้ยยังมันสวยนะคะ ตัวนี้สอดหลองลายยาวนะคะ number หนึ่งนะคะ จัดโปรนะคะจากผืนละเจ็ดร้อยเพียงห้าร้อยห้าสิบนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะ หากท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะ สินค้าเราสวยสินค้าเรางามแท้แน่นอนนะคะ วันนี้จัดโปรให้ท่านเพียงผืนนี้ห้าร้อยห้าสิบ number หนึ่งนะคะหนึ่งทับห้าร้อยห้าสิบนะคะ หากแม่แม่ท่านใดสนใจสวยงามมากนะคะ ตัวนี้เป็นผ้าดักแด้ใยไหมนะคะ สวยนะคะ เป็นผ้าเกรดคัดมาแล้วนะคะ ตัวนี้นะคะ เป็นผ้าเกรดคัดมาแล้วนะคะวรดาก็จัดให้เพียงผืนนี้ห้าร้อยห้าสิบนะคะห้าร้อยห้าสิบทับทับหนึ่งนะคะ หรือหนึ่งทับห้าร้อยห้าสิบลายเดียวกันสีเดียวกันรอบตัวเลยนะคะ ขอให้ท่านดูดีๆนะคะ สินค้าบางทีบางท่านอาจจะดูสินค้าไม่ครบถ้วนนะคะ แต่ละลายก็ไม่เหมือนกันเนาะแต่อันนี้เหมือนกันนะคะ ครบรอบผืนแบบนี้เลยนะคะห้าร้อยห้าสิบเท่านั้นนะคะ อันนี้เพิ่งมาใหม่วรดายังไม่โพงเลยนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้วรดาจะโพงที่ตลาด หากท่านใดรับก็โพงให้เลยนะคะ โอเคนะคะ ต่อมาเป็นผืนที่สองโอ้โหผืนนี้ก็สวยนะคะ ดูลายดูงามนะคะ ช่วงนี้กำลังเทรนส้มกับเอ้ยเทรนเหลืองกับม่วงนะคะนี่ดูลายดีๆนะคะ สวยงามมากนะคะ ตัดผ้าซิ่นก็สวย ตัดกางเกงก็งามนะคะ ตัวนี้นะคะ จากผืนละเจ็ดร้อยเรายังจัดโปรให้ท่านนะคะห้าร้อยห้าสิบบาทนะคะสองทับห้าร้อยห้าสิบนะคะแม่จ๋าหากท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะ สองทับห้าร้อยห้าสิบบาทนะคะรับรองผ้าของวรดาคัดมาแล้วผ้าของวรดาตรวจสอบมาแล้วนะคะว่าสวยนะคะสวยงามละเอียดนะคะละเอียดเนื้อแน่นนะคะเนื้อแน่นสวยนะคะผ้าบางทีบางผืนนะคะไอริมมันจะเป็นยุ่ยๆหน่อยท่านไม่ต้องซีเรียสนะคะเพราะช่างแต่ต้องพับมาแบบนี้พับนะคะแล้วก็ตัดออกอยู่แล้วนะคะจะต้องเป็นแบบนี้อยู่แล้วนะคะนะคะช่างจะต้องพับออกมาแบบนี้นะคะพับแล้วก็ตัดริมท่านไม่ต้องกลัวว่าผ้าจะไม่สวยขอให้แต่ผ้าข้างในนี้มันแน่นมันดีนะคะแน่นค่ะสวยรับรองนะคะ ห้าร้อยห้าสิบห้าบาทห้าร้อยห้าสิบบาทนะคะตัวนี้นะคะจัดโปรให้เลยนะคะจากผืนละเจ็ดร้อยสวยงามท่านดูดีๆนะคะงามนะคะงามนะอันนี้เต็มผืนลายเดียวกันเลยนะคะเต็มผืนนะคะห้าร้อยห้าสิบบาทนะคะจัดโปรให้ท่านเลยดักแด้ใยไหมนะคะสวยค่ะรับรองผ้าตัวนี้ผ้างามนะคะผ้าเนื้อดีนะคะวรดาก็พิเศษให้เลยผ้าดีนะคะนี่ค่ะสวยค่ะรับรองนะคะท่านจะได้ผ้างามๆเลยนะคะ สองวันที่แล้ววรดาก็ลงไปนะคะคลิปผ้าใย ผ้าดักแด้ใยไหมเหมือนกันนะคะนี่ค่ะตัวนี้ก็สวยท่านดูดีๆนะคะแต่ละลายงามมากอันนี้ทออันเดียวกันเลยนะคะนี่ค่ะสวยเห็นไหมคะทออันเดียวกันเลยนะคะไม่ได้ต่อนะคะ บางผืนบางอันที่วรดาต่อก็จะบอกว่าต่อนะคะอันนี้จะแนะนำท่านให้ตรงๆเลยนะคะ number สามนะคะสามทับห้าร้อยห้าสิบนะคะปกติผืนละเจ็ดร้อยนะคะเราจัดโปรให้ท่านห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นสวยค่ะสวยเป็นผ้าดักแด้ใยไหมขนาดกว้างหนึ่งเมตรยาวสองเมตรแต่สองเมตรกว่าอยู่แล้วนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะเพราะว่าแม่กี่ทอท่านจะเผื่อไว้อยู่แล้วนะคะท่านดูดีๆนะคะสวยงามงามจริงๆนะคะงามแท้แน่นอนนะคะท่านดูเต็มผืนเลยนะคะสวยค่ะ สวยงามห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะ ต่อมาอีกนะคะ อันนี้เป็นลายหลองมีเพียงสามผืนในคลิปนี้นะคะสามผืนหมดแล้วหมดเลยนะคะแต่อันนี้มาจะเป็นลาย ลายหมี่สอดหลองนะคะสวยสวยท่านดูนะคะตัวนี้จริงๆต้องขายผืนละเจ็ดแปดร้อยนะคะดูสอดหลองนะคะเงาเว็บเลยนะคะเงาเว็บนี่ค่ะเงางามนะคะดักแด้ใยไหมนะคะวรดาก็จัดโปรให้ท่านนะคะห้าร้อยห้าสิบบาท สวยจริงๆนะคะดักแด้ใยไหมนะคะตัวนี้นะคะดักแด้ใยไหมอันนี้เป็น number สี่นะคะสีส้มงามมากนะคะส้มส้มมีผืนเดียวนะคะ ส้มส้มมีผืนเดียวนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะงามมากนะคะตัดเสื้อก็ได้ตัดกางเกงก็ได้นะคะสวยจริงๆตัวนี้นะคะ พิเศษให้เลยนะคะห้าร้อยห้าสิบเนาะวันนี้เราจัดโปรสุดๆให้ท่านเลยนะคะห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะคะหากท่านใดสนใจทักทักมานะคะวรดาขายหน้าร้านผืนละเจ็ดร้อยนะคะเราขายในไลฟ์ของเราห้าร้อยห้าสิบราคานี้ลดไม่ได้นะคะเพราะว่าวรดาขายราคาต่ำแล้วนะคะ มาอีกนะคะตัวนี้ก็เทนเหลืองนะคะอันนี้ก็สอดหลองเหมือนกันนะคะท่านดูดีๆงามมากนะคะลายมีใหญ่นะคะนี่ค่ะสวยจากผืนละเจ็ดร้อยนะคะเราขายแค่ห้าร้อยห้าสิบนะคะหากท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะ Number ห้านะคะห้าร้อยห้าสิบห้าทับห้าร้อยห้าสิบสีเหลืองไผ่นะคะ สวยนะคะ เหลืองไผ่สวยค่ะ จัดโปรไปเลยห้าร้อยห้าสิบดูลายงามมากดูลายดูเชิงนะคะ สวยจริงๆนะคะวรดาจัดโปรให้ท่านเลยห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้น วันนี้เรามีเฮนะคะ มีเฮราคาพิเศษนะคะ ต่อมาเป็น number หกนะคะ number หกนี่ก็เป็นสีม่วงนะคะ สีม่วงสวยค่ะ ช่วงนี้ก็เทรนม่วงกับเทรนเหลืองนะคะ งามมากนะคะนี่ค่ะ สวยนะคะห้าร้อยห้าสิบเช่นกันนะคะ ขอให้พ่อแม่พี่น้องเล็งดูดีๆนะคะ ว่าท่านชอบผืนไหนนะคะ งามนะคะ ปกติผ้ารุ่นนี้ต้องขายเจ็ดร้อยเก้าสิบบาทนะคะ แต่เรามาจัดโปรเพียงห้าร้อยห้าสิบบาทนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะสวยค่ะ วันนี้เราจัดโปรให้สุดๆเลยนะคะ สวยสวยงามจริงๆดักแด้ใยไหมนะคะ กว้างหนึ่งเมตร ยาวสองเมตร แต่สองเมตรกว่าอยู่แล้วนะคะ เทนโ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 ทนม่วงสวยค่ะห้าร้อยห้าสิบสวยจริงๆนะคะ วันนี้สวยงามมากนะคะ สวยงามแท้แน่นอนขั้นดูนะคะ เนื้อละเอียดด้วยนะคะ เนื้อละเอียดนะคะ งามเนื้อละเอียดสวยค่ะ ต่อมาอีกนะคะ อันนี้เป็น number หกนะคะ number หกนะคะวรดาจะยกให้ท่านเลยนะคะ number หกโอเคมาแล้ว อันนี้ออกแดงนะคะ ออกแดง ออกแดงนี่ก็สวยท่านดูนะคะ ทั้งใหญ่ทั้งยาวนะคะ สวยงามมากนะคะ ดักแด้ใยไหมใส่ดีดีนะคะนี่ค่ะ สวยงามนะคะ สวยจริงๆ ถ้าคุณแม่ท่านไม่ชอบซับอัดกาวท่านก็เย็บเป็นผ้าถุงใส่ได้เลยนะคะ เนื้อแน่นนะคะห้าร้อยห้าสิบบาทนะคะ จัดโปรไปเลยอันนี้นะสวยค่ะพื้นนี้สวยงามมากสวยจริงๆนะคะ เหลืองไผ่เลือกทองนะคะ เหลืองไผ่เหลือบทองจากพื้นละเจ็ดร้อยเก้าสิบเราจัดโปรเพียงห้าร้อยห้าสิบบาทนะคะพ่อจ๋าแม่จ๋าหากท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะ สินค้าของเราโอเค สินค้าของเราสุดยอดนะคะ สุดยอดงามมากนะคะ ท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะ สวยจริงๆนะคะ สวยแท้แน่นอนนะคะ สวยจริงๆนะคะเจ็ดทับห้าร้อยห้าสิบเท่านั้น ซื้อไปฝากไปต้อนคุณยายได้นะคะ จริงๆผ้ารุ่นนี้ต้องขายผืนละเจ็ดร้อยบาทนะคะ แต่เราจัดโปรในไลฟ์ของเรานะคะ ในไลฟ์ของเราเท่านั้นพิเศษนะคะ ต่อมาอีกแล้วนะคะ ต่อมาอีกแล้วผืนนี้นะคะ ผืนนี้ก็สวย อันนี้เป็นน้ำตาลนะคะ น้ำตาลออกอิฐนะคะ ท่านดูดีๆ สวยสวยงามมากนะคะ ผ้ารุ่นนี้จริงๆไม่เหมาะที่จะขายราคานี้นะคะ ต้องขายผืนละเจ็ดร้อยเก้าสิบหรือเก้าร้อยนะคะ แต่วันนี้เรามาจัดโปรท่านดูสิคะ น้ำตาลออกอิฐนะคะ สวยงามมากนะคะวรดาก็จัดโปรเพียงห้าร้อยห้าสิบนะคะห้าร้อยห้าสิบอันนี้ number แปดนะคะ ท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะ number แปดสินค้าของเรามีจริงพร้อมขายแท้แน่นอนนะคะ number แปดสวยงามมากนะคะ สินค้าของเราโอเค สินค้าของเรางามมาก หากท่านใดสนใจทักเข้ามาเลยนะคะ ทักทักมาเลยงามแท้แน่นอน ผ้าซิ่นดักแด้ใยไหมนะคะ สวยนะคะ งามแท้แน่นอนนะคะ อันนี้ number แปดนะคะวรดาก็จัดโปรให้ท่านห้าร้อยห้าสิบนะคะนี่ค่ะ สวยงามมากแน่นอนเลยนะคะ หากคุณแม่ท่านเอาไปตัดเป็นชุดก็ได้นะคะท่านต้องไปซื้อผ้าสีล้วนนะคะแบบสีสีครีมสีไข่หรือสีสีน้ำตาลสีเทาตัดใส่เลยนะคะสวยนะคะเราต้อง adapt ใส่กันให้ได้นะคะ adapt เข้ากันก็สวยนะคะต่อมาเป็นเบอร์เก้านะคะ ต่อมาเป็นเบอร์เก้านะคะอันนี้สีคล้ายๆกันนะคะกับเปลือกปูนแต่ตัวนี้ริมแดงนะคะแตกต่างกันนะคะดูดีๆนะคะริมแดงสวยนะคะดูลายลายขอข้อเกี่ยวพ่อพญานาคนะคะนี่งามงามมากเลยนะคะสวยจริงๆนะคะเห็นไหมคะสวยงามนะคะวันนี้เราจัดโปรให้ท่านเลยนะคะห้าร้อยห้าสิบอันนี้ number เก้านะคะสินค้าของเรามีจริงพร้อมขายมีแท้แน่นอนพร้อมส่งให้ท่านถึงหน้าบ้านนะคะข้อสำคัญให้ท่านให้ที่อยู่ให้ตรงให้เบอร์โทรให้ชัดนะคะถูกต้องนะคะจะถึงหน้าบ้านท่านพนักงานจะโทรหาเลยนะคะท่านไม่ต้องออกมารับนะคะกติกาเราเช่นเคยโอนเงินก่อนเท่านั้นนะคะโอนเงินก่อนเท่านั้นค่าส่งทั่วไทยห้าสิบบาทต่อหนึ่งรอบนะคะอันนี้ number เก้าสวยค่ะสวยสวยสวย number one นะคะสวย number one จริงๆนะคะนี่ลายไทยงามมากนะคะนี่เรียกว่าลายไทยนะคะลายเอกลักษณ์สวยนะคะสวยจริงๆนะคะ ในคลิปนี้เรามีอยู่สิบผืนนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะมาปิดท้ายด้วยเหลืองไผ่ลายหมีโบราณนะคะ ปกติเหลืองไผ่ลายหมีโบราณนี้เราก็โอเคนะคะเห็นไหมคะ สวยไหมคะ เหลืองไผ่ลายหมีโบราณจริงๆต้องขายผืนละเจ็ดร้อยเก้าสิบแต่เราก็ขอจัดโปรเพียงห้าร้อยห้าสิบนะคะอันนี้ number สิบนะคะเหลืองไผ่ลายหมีโบราณงามมากนะคะหากพ่อแม่พี่น้องอยากเอาไปฝากไว้ต้อนก็เชิญนะคะสวยค่ะสวยจริงๆสินค้าของเราโอเคนะคะสินค้าของงามแท้แน่นอนนะคะสวยจริงๆนะคะวันนี้เราจัดโปรให้นะคะหากท่านใดสนใจทักทักมาเลยจ้า number สิบนะคะคลิปนี้เรามีทั้งหมดสิบผืนนะคะหากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะสิบผืนนะคะมีสิบผืนนะคะสิบผืนแน่นอนเลยนะคะ โอเคนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะวันนี้นะคะท่านต้องการสินค้าอะไรท่านทักทายมาได้สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายสินค้าของเรามีพร้อมส่งให้ท่านถึงหน้าบ้านอันนี้มาใหม่ๆเลยวรดายังไม่โพงเลยนะคะเดี๋ยววรดาก็จะจัดการโพงนะคะหรือหากท่านใดไม่ต้องการโพงก็บอกวรดาได้นะคะแต่จริงๆโพงทั้งมีทั้งดีและไม่ดีถ้าท่านยังไม่ตัดท่านก็โพงนะคะแต่ถ้าท่านจะเอาไปตัดเลยไม่ต้องโพงเพราะว่าผ้ามันจะเสียเพราะว่าผ้ามันจะลดเข้าไปเวลาเราโพงนะคะผลดีผลเสียก็บวกลบกันเอาเองก็แล้วกันว่าท่านจะเอาโพงหรือไม่โพงถ้าท่านไปเก็บไว้ท่านยังไม่ตัดก็ไม่ต้องโพงนะคะ บางคนก็เอาไปไปไปขายต่อก็โพงก็ได้นะคะไม่เป็นไรค่ะโอเคนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะคลิปนี้คลิปนี้เราก็มีสินค้าดีๆงามๆมาให้ท่านเนาะสินค้าของเราสวยทุกคลิปสินค้าของเราสวยทุกอันสินค้าของเราคัดสรรมาแล้วนะคะหากพ่อแม่พี่น้องต้องการอะไรจัด จัดจัดไปเลยนะคะเพราะสินค้าของเรามีมาตลอดบางทีคนเรานะคะไม่ไม่ได้พูดว่าอ่าสิ่งดีหรือสิ่งไม่ดีนะคะคนเราไม่แน่นอนวันนี้ท่านอยากจะใส่สวยๆงามวันพรุ่งนี้ท่านอาจจะเก็บแข้งเก็บขาท่านก็ไม่อยากใส่แล้วนะคะคนเราไม่แน่ไม่นอนใน ในวาสนาหรือดวงชะตาของคนเราชี้ขาดไม่ได้ด้วยตัวเองนะคะแล้วแต่บุญวาสนาเนาะท่านใดสนใจอยากได้อยากใส่ก็ซื้อใส่เลยค่ะไม่เหนือบากกว่าแรงเนาะของแบบนี้ ทุกคนมีกำลังซื้อใส่ได้เพราะราคาของเรามิตรภาพอยู่แล้วนะคะสุดท้ายแล้วเราไม่มีอะไรนะได้แต่คำว่าขอบพระคุณทุกท่านที่เมตตาอย่าลืมนะคะเข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะแล้ว add ไลน์จากเบอร์โทรศูนย์ เก้า แปด ห้า หนึ่ง สี่ สอง ห้า เก้า หกที่ลอยไว้นะคะหรือโทรหาเราตามนั้นได้นะคะต้องการอะไรแคปแคปแคปแล้วก็ add ไลน์เข้ามานะคะหรือท่านแคปไม่เป็นก็โทรหานะคะสุดท้ายแล้วไม่มีอะไรเพิ่มเติมในคลิปนี้ได้แต่คำว่าขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องที่เมตตานะคะดูแลสุขภาพทุกทุกท่านนะคะอากาศเดี๋ยวเย็นเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวนะคะขอบคุณอีกครั้งที่เมตตาค่ะ